วันจันทร์ที่ 25 เมษายน 2565 เวลา 9:30 น.นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายเดชา พฤกษ์พัฒนารักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 4 ประจำปี 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านแรงงาน ด้านเศรษฐศาสตร์ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่ออนุมัติคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าวหงส์ทองจำกัด ตามโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 จำนวน 10 ล้านบาท และโครงการเงินกู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 จำนวน 10 ล้านบาท พิจารณาขอความเห็นชอบ ปรับแผนการใช้จ่ายงบลงทุน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และพิจารณาร่างประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เรื่องกำหนดกรอบวงเงินสำหรับการให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน พ.ศ. ทราบรายงานสรุปผลการรับจ่ายเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน รายงานการบริหารสินเชื่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำเดือนมีนาคม 2565 รายงานผลการปฏิบัติงาน ผลการดำเนินงานทุนหมุนเวียน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ไตรมาสที่ 2 ผลการสำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์ออมทรัพย์ หรือสหกรณ์เครดิตยูเนียน ผู้ใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน รายงานผลการตรวจสอบกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 การยกเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียม การปฏิบัติงานด้านการตรวจสอบ การยกเลิกการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผลการอนุมัติเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ตามโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนยูนิเวอร์แซลชัยภูมิจำกัด โครงการเงินกู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัด และรายงานผลการดำเนินงานสำรวจข้อมูลสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ที่กู้เงินจากโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน